ด่วนแจกของ จี เอ็ม Live วันวาเลนไทน์วันนี้วันเดียวเท่านั้น สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หัวใจไว้ที่เกม อันนี้ข่าวล่ามาแรงเลยนะ ไม่รู้ว่าจะตัดคลิปทันเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนคาดว่าจะทันก่อนเพื่อนๆจบค่ำคืนนี้ไปนะครับค่ำคืนนี้จะไม่เหงาอีกต่อไป ถ้าเราทำกิจกรรมทั้งสองเส้นทางของน่าทำหรือเปล่า ไปดูกันกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับทั้งเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกแล้วก็คลาสสิกเลยทีเดียว รางวัลสูงสุดนะครับก็ตามรูปเนาะไม่ว่าจะเป็นคาฟ้าบัฟ Advanced Field Manual นะก็คือสมุดคูณแล้วก็รวมถึงเจ้าที่เราคุ้นเคย เงื่อนไขคือจะทำได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ ห้ามเกิน ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ก็คือห้ามเลยเที่ยงคืนนั่นเองเนาะหนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง รางวัลเท่านั้น มาเดี๋ยวเราไปทำกันแต่มันได้ทั้งสองเส้นทางเลยนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วิธีการทำ ทำตามผมเลยฮะ อันดับแรกนะครับ ขอปิดหน้านี้ไปก่อน เพื่อนๆ จะต้องเข้าตัวละครที่เคยแต่งงานแล้ว ย้ำนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าตัวละครที่เคยแต่งงานแล้ว เราถึงจะไปเส้นทางนี้ได้นะครับ ไปเส้นทางที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เอ บี ไปเลยฮะ ให้เราเนี่ยวาร์ปตัวเราเองนะ ไปอยู่ที่เมืองนักดาบ อันนี้ถ้าคือผมอยู่ที่นี่ผมก็ไปเมืองพรอนเทล่าก่อน พอวาร์ปมาพรแล้วนะครับ จริงๆอ่ะเพื่อนๆจะต้องเตรียมช่อดอกไม้ไปนะครับ อ่าใครมีช่อดอกไม้ก็เตรียมไปเลยเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้เดินตามผมก่อนนะ ก็คือเดินตรงขึ้นมา ชนกำแพง เดินออกด้านซ้าย เลาะริมกำแพงไปนะครับ แต่ถ้าใครเป็นพระก็อาจจะกระโดดกำแพงได้นะครับ อ้าวเรื่อง <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ แต่แล้วเดินตรงมาซ้ายครับนี่จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Flower Girl นะ แต่ถ้า Power Puff Girl ก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างเล่นอีก กดซื้อนะครับ แล้วเลือกตัวนี้ครับ เป็นเจ้าช่อดอกไม้นะครับ ไม่ใช่ดอกไม้นะ ซื้อไปเขาใช้อันเดียวมั้ง เขาใช้อันเดียวนะ ผมเอาไปสองอันนะครับ เบิ้ลเบิ้ลแถมให้นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงขึ้นมาที่คาฟ้าและวาร์ปตัวเราเองไปเมืองนักดาบ ปึ๊บปึ๊บ เลือกเป็นอีสูตรอันแรกเลยครับ Enter ไปนะ เสร็จแล้วให้เราเดินตรงขึ้นมานะฮะ แล้วก็ออกไปด้านขวาบนสุดนะครับ ดูจากภาพแผนที่ผมก็ได้นะ ไป นี่เห็นไหม เลาะไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยฮะ นี่ เสร็จแล้วก็พอเจอกำแพงปุ๊บกระโดดกำแพง พระกระโดดกำแพง ยังเล่นอีก เครื่องเมาส์ดีไหมเนี่ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถูก อ่ะเข้ามาตรงนี้ ขวาบนนี้นะครับ ให้เราเนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ คลิกปุ๊บ next เลือกข้อที่สองครับ ไปจาวายนะ แต่จิตใจจะวายหรือเปล่าไม่รู้ครับ กด enter ครับ จะถูกวาร์ปมาที่นี่ ให้เราเนี่ยวาร์ปไปยังเอ่อตรงที่เป็นรูปหัวใจข้างบนเห็นไหมฮะ อ่า มันวิ่งได้ไหมนะ อ่า วิ่งไม่ได้ให้เดินไปครับ อ้าวเรื่องเดินไงวะ อ๋อลงบันไดนี้โอเคโอเค ลงมานะฟืบ ฟืบนี่เฮ้ยไปไงวะอย่างนี้ไหม ผมก็ไม่เคยมานะ อืม เอาแหลกอีกต่างหากคนเยอะเปล่าวะเนี่ย แมปเล็กอีกด้วยนะ เอ๊ะเข้าไปกันยังไงวะอ๋อเดินข้ามแม่น้ำไปเหรอเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะ เขาไปกันยังไงนะ แต่ขอเดินดูก่อนนะฮะอ๋อตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้มีทางเดินธรรมชาติอยู่นะ อ่านี่นี่มีเสาอยู่นะนี่นี่เดินตามเสานะเห็นไหมฮะ อ่าเดินตามเสานะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยคุยกับเจ้าตัวตัวนี้ครับทำไมผมกระตุกวะ <laughs> ทำไมกระตุกวะเดี๋ยว ให้เราเนี่ย เอ่อคลิกเจ้าตัวนี้นะครับ ro เกมที่เรารักนะครับที่เราคุ้นเคย เสร็จแล้วก็คลิกครับ แล้วเราก็โยนเจ้าตัวนี้ลงมาในนี้เลยนะครับหนึ่งชิ้นก็พอนะหนึ่งชิ้นก็พอโอเคไปกด sell ฟึบนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะว่ามีคุณมียอดแล้วอันนี้คือได้แล้วเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ของอะไรครับแต่ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยหลังเปิดหลังเปิดเซิร์ฟประจำสัปดาห์ในถัดไปวันพฤหัสเนาะเพื่อนๆจะได้ของมาเพื่อนๆจะได้ของเฮ้ยเขาว้าไปต่อแล้วเอาละฮะเราโชคดีนะ จี เอ็ม กำลังจัดกิจกรรมอยู่นะฮะเราไปเลยนะครับ <laughs> อ่าอีกอันนึงนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย warp มาที่เมืองคิฟเฟนก็ได้ครับแล้วก็เดินออกด้านซ้ายนะฮะตรงนี้เห็นไหมเห็นคนเยอะนี่คือกิจกรรมที่สองวิธีการทำคือเราจะต้องมีโข่งด้วยนะผมมีไหมหน้าโข่งมาผมไม่หาแล้วไม่เจอนะครับผมขออนุญาตเอาอีกตัวหนึ่งมาทำก็แล้วกันเนาะแต่ตัวนี้ผมก็แต่งงานนะเดี๋ยวผมจะค่อยย้อนกลับไปทำอีก quest หนึ่งนะว่าได้หรือเปล่าให้เรามาตรงนี้นะครับเห็นไหมกลางสะพานนะให้เราเนี่ย เข้าไปตรงกลางสะพานตรงนี้เขาบอกอย่างนั้นนะ อ่าไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องเข้าไปลึกสุดแค่ไหนด้วยนะฮะผมก็เข้าตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่าตรงนี้แล้วกันนะเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยตะโกนโดยใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัวตัว megaphone นะหรือว่าจะเป็น not for sale ก็ได้ครับหรือเพื่อนๆจะได้จากการซื้อพ่อค้าแม่ค้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก โอเคเขาให้เราเนี่ยพิมพ์อะไรก็ได้นะแต่ต้องมาตะโกนตรงนี้นะโดยที่เราอาจจะต้องโข่งบอกรัก นะในสไตล์คนโสดได้ครั้งหนึ่งจะต้องอยู่ที่เดิมไหมไม่รู้นะเดี๋ยวผมตะโกนแล้วกันนะครับเขาน่าจะมี database เก็บอยู่มั้ง โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตะโกน แบบบอกฟ้าออกไปนะครับเขาเรียกว่าเหินฟ้า สวย โอ้แก่เลยทีเดียวนะโอเคมาเราตะเกตะเกินเราตะโกนกันดีกว่านะฮะอ่าเหินฟ้า เหินฟ้า สวย ขอให้รัก อ่าขอให้รักต่อจากนี้นะไม่รู้ได้หรือเปล่านะไม่เป็นไร โอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปเลยครับผมหนึ่งสองสามป้ามนี่เรียบร้อยฮะ อ่าเราตะโกนเรียบร้อยนะฮะเหินฟ้าสวยขอให้รักต่อจากนี้ครับผม แต่ไม่รู้ได้หรือเปล่านะตำแหน่งก็อาจจะไม่ใช่แต่ผมก็ยืนบนนี้แล้วเนาะน่าจะได้แหละ เขาคงให้ตำแหน่งเท่านี้แหละนะฮะและนี่ก็คือกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสอง quest เพื่อนๆลองทำดูนะแต่ตัวเนี้ยเมื่อกี้อีกตัว ไอ ดี หนึ่งอะผมไม่มีอะตัวพีทอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ย้อนกลับไปดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเนาะอย่าลืมนะฮะของจะได้รับรางวัลหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดเท่านั้นหมดวันนี้ตอนห้าทุ่มนะครับวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกแปดเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ